หลายคนสงสัยพี่น้องนะคะสำหรับคะแนนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำไมถึงพุ่งขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่ากันว่าทางด้านเพจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กพี่น้องมื้อวานนี้เพิ่นได้มีการออกมาอัปเดตสำหรับคะแนนเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่ากันว่าสำหรับคะแนนของอุ๋งอิ๋งนะคะกะยืนหนึ่งนะคะมื้อวานนี้อุ๋งอิ๋งได้คะแนนไป สองหมื่น กว่าพี่น้องนะคะแล้วในวันนี้สำหรับเพจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็ได้มีการออกมาอัปเดตสำหรับผลคะแนนเหมือนเดิมพี่น้องนะคะแล้วเป็นที่น่าตกใจมากพี่น้องนะคะสำหรับตอนนี้คะแนนของอุ๋งอิ๋งนะคะถือว่านำโด่งมากๆยากมากพี่น้องที่ศิลปินคนอื่นจะตามมาทันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อวานนี้นะคะคะแนนของอุ๋งอิ๋งอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่านะคะแล้วในวันนี้พี่น้องคะแนนอุ๋งอิ๋งพุ่งไปที่ หกหมื่นหนึ่งพัน กว่าแล้วก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็ว่ากันว่าสำหรับอันดับที่สองก็จะเป็นทางด้านนุ่นดำดงพี่น้องคะแนนอยู่ที่ สองหมื่น กว่าๆเนาะพี่น้องเนาะหลากหลายคนก็พากันว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งนะคะ คะแนนนำโด่งขนาดนี้นะคะแล้วยากมากที่ศิลปินคนอื่นจะตามมาทันเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็แสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำเนาะพี่น้องเนาะนะคะหลากหลายคนก็พากันว่านี่ละนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งนี่คือว่าเหนียวแน่นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะมีรายชื่อในกิจกรรมไหนนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลากหลายคนก็พร้อมที่สิไปสนับสนุนพากันไปร่วมโหวตซอยกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะลาบานีเป็นจังไหนแน่พี่น้องนะคะว่ากันว่าหลังจากที่คะแนนของอุ๋งอิ๋งพุ่งปี๊ดแบบนี้นะคะเลยทำให้กลายเป็นที่สงสัยของ เอฟ ซี แฟนคลับหลากหลายคนพี่น้องนะคะหลากหลายคนก็พากันมาว่าอุ๋งอิ๋งซื้อคะแนนหรือเปล่าพันนะพี่น้องหลังจากที่ว่ากันว่ามี เอฟ ซี แฟนคลับนะคะพากันแห่สงสัยถึงคะแนนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขันห้าคนที่สงสัยว่าอุ๋งอิ๋งซื้อคะแนนหรือเปล่าคนกลุ่มนี้แสดงว่าไม่ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องขันห้าคนที่ได้ติดตามอุ๋งอิ๋งอีหลีนะคะหรือว่าได้เป็นสมาชิกในกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วสิรู้ว่าสำหรับคะแนนที่น้องได้มานี้มันก็ถือว่าถูกต้องแล้วสำหรับคนที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งซื้อคะแนนนะคะแสดงว่าเจ้าบ่ได้ติดตามอุ๋งอิ๋งอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะในกลุ่มบ้านฮักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแอดมินตื่นยามมื้อเช้ามาพี่น้องก็เห็นทันทีนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับพากันซอยกันโหวตพี่น้องนะคะบางคน ในวันแรกพี่น้องในวันแรกที่ทางเพจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพิ่นได้มีการให้ เอฟ ซี แฟนคลับพากันร่วมโหวตให้ศิลปินที่คุณชื่นชอบนะคะรู้บ่พี่น้องนะคะว่าสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งนะคะในวันแรกพี่น้องนะคะพากันโหวตเพียงแค่หนึ่งคนพี่น้องโหวตไปแล้ว แปดหมื่น พันนาพี่น้องโอ้โหก็ถือว่าบ่ธรรมดา เนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ละพี่น้องนะคะสำหรับคนที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งซื้อคะแนนนะคะแสดงว่าเจ้าบ่ได้มาติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าสำหรับคนที่ได้มาติดตามน้องนะคะจะรู้ว่าอุ๋งอิ๋งนะคะไม่มีทางซื้อคะแนนอย่างแน่นอน เนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับน้องก็คือว่าน้องก็สิเว้าอย่างชัดเจนพี่น้องว่าหนูได้รับรางวัลนี้หรือว่าหนูบ่ได้รับรางวัลนี้กะบ่เป็นหยัง นะคะน้องสิบอกคำนี้มาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะนะคะไม่ว่าน้องจะมีรายชื่อใน กิจกรรมกิจกรรมไหนก็ตามนะคะก่อนหน้านี้นะคะสำหรับน้องที่ว่าได้มีรายชื่อนะคะในกิจกรรมขวัญใจมหาชนเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับรางวัลรางวัลนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลากหลายคนก็พากันร่วมโหวตพากันโหวตซอยกันพากันดันซอยกันให้อุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนพี่น้องก็บอกอย่างชัดเจนพี่น้องนะคะว่าสำหรับรางวัลรางวัลนี้นะคะหนูได้หรือว่าหนูบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะคะน้องว่าสิ่งที่ได้ใจหนูนะคะก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับพนาพี่น้องนะคะนี่คือคำตอบของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะคะสำหรับรางวัลรางวัลนี้นะคะน้องกะขอขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สุคนนั่นละพี่น้องนะคะที่ ได้มีการซอยกันโหวตนะคะพากันดันให้น้องอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลนะคะรางวัลขวัญใจมหาชนเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ละนะคะสำหรับรางวัลรางวัลนี้ก็ถือว่าการันตีได้เลยนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งนี่เหนียวแน่นแห้งนะคะแล้วก็สำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนก็การันตีได้อีกว่า ขวัญใจลูก ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กสองพันยี่สิบสี่พี่น้องนะคะมี เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเยอะขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งนี่คือว่าเหนียวแน่นแห้งแล้วการที่อุ๋งอิ๋งคะแนนพุ่งปี๊ดแบบนี้นะคะไม่ต้องสงสัยเลยพี่น้องนะคะเพราะ เอฟ ซี แฟนคลับพากันร่วมโหวตเนาะพี่น้องเนาะนะคะบ่ได้พะอ่าสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่คือว่าในเรื่องการซื้อคะแนนนี่นะคะก็บ่รู้ว่าเพิ่นคิดได้จังใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่คือว่าเฮาก็สิรู้เนาะพี่น้องเนาะว่าน้องบ่ได้มาอ่าแบบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ละมื้อนี่คือว่าเวลานอนแทบจะไม่มีแล้ว เนาะพี่น้องเนาะนะคะยามกลางคืนทำการแสดงนะคะบางมื้อบางวันพี่น้องนะคะช่วงกลางวันนี่คือว่า บางเทียก็มีการรับงานรีวิวนะคะรับงานถ่ายสินค้านะคะรับงานอ่านี่ละไปไลฟ์สดขายของเนาะพี่น้องเนาะหลากหลายคนกับพากันว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่เอาเวลาไหนไปพักผ่อนหลายคนพากันเป็นห่วงสุขภาพของน้องเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่าให้น้องนี่ได้มีเวลาพักผ่อนนำแน่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับเด็กน้อยวัยเพียงแค่สิบเจ็ดปีนะคะสำหรับเรื่องการนอนถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ละขนาดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะมีคิวการคิวงานทำการแสดงทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะแต่อุ๋งอิ๋งนี่คือว่าไม่เคยขาดไม่เคยลางานเลยเนาะพี่น้องเนาะถึงแม้ว่าสิไข้สิมีไอนะคะแต่ว่าน้องกะบ่ยอมลานอกจากสิว่าน้องสิเป็นหนักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะน้องจังสิได้มีการลางานนะคะแต่สิ่งที่เราได้เห็นนะคะจากเด็กน้อยคนนี้ก็คือความอดทนเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็บ่ดำซ้ำสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะไม่เคย แสดงสีหน้าอาการที่บอกว่าตัวเองไม่ไหวเนาะพี่น้องเนาะเวลาขึ้นทำการแสดงคือว่าจะยิ้มนะคะแล้วก็ entertain เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีจนหลากหลายคนพากันคิดว่าอุ๋งอิ๋งนี่คือว่าบ่เป็นตาเจ็บบ่เป็นตาไข้เนาะพี่น้องเนาะแต่ลึกๆแล้วน้องอาจจะมีความรู้สึกง่วงหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะก็ถือว่าเด็กน้อยคนนี้นี่ อดทนเก่งมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็นี่ละนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งก็เลยได้กลายเป็นที่รักของ เอฟ ซี แฟนคลับหลากหลายคนหลากหลายท่าน เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็สำหรับคะแนนที่ว่ากันว่าคะแนนพุ่งของอุ๋งอิ๋งในตอนนี้นะคะไม่ต้องสงสัยพี่น้องนะคะว่าอุ๋งอิ๋งสิซื้อบอเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับคำว่าอุ๋งอิ๋งซื้อคะแนนคำนี้ตัดไปได้เลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งนะคะไม่เคยมา ทำอะไรแบบนี้อย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะคะส่วนมากก็มีตั้งแต่ เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละพี่น้องพากันร่วมโหวตช่วยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็สำหรับตอนนี้ว่ากันว่าคะแนนพุ่งมากๆนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งก็อย่าสลาใจเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าอ่า เอฟ ซี แฟนคลับหลากหลายคนพี่น้องนะคะก็ว่ากันว่ายังคงพากันดันยังคงพากันโหวตให้เรื่อยๆสำหรับศิลปินที่เพิ่นชื่นชอบเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งก็อย่าสลาใจนะคะว่าโอ้คะแนนนำโด่งแล้วนะคะบ่ต้องฟ้าวดอกแบบนี้อย่าไปคิดพี่น้องนะคะพากันร่วมโหวตช่วยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็ว่ากันว่ามื้อนี้นะคะก็ เป็นวันที่สี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นวันที่สี่ของการโหวตแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบพี่น้องนะคะก็จะเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สี่แล้วนะคะแล้วก็มื้ออื่นนี้เพิ่นก็สิมีการอัปเดตผลคะแนนคือเก่าพี่น้องนะคะว่าใครได้อันดับหนึ่งอันดับสองนะคะมารอเบิ่งพี่น้องนะคะว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งจะยังคงครองอันดับหนึ่งอยู่หรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านั่นล่ะพี่น้องก็อย่าสลาใจเนาะพี่น้องเนาะนะคะโหวตคือเก่าโหวตเรื่อยๆนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ว่าสวัสดีค่ะ